ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมาหารายได้พิเศษข้างๆบ้านครับ บ่าวโชคปลูกไว้ต้นนี้ก็บ่แม่นแปดเก้าปีแล้วบ่ครับ
แปดเก้าปีแล้วจ้าปลูก
บ่ได้ซื้อบักนาวกินจ้าเทื่อพี่น้อง เป็นบักนาว พันธุ์เกษตร มะนาวพันธุ์เกษตรครับ
จ้า
ครับรากที่ดีนะครับ มันต้องเป็นนี่ครับ รากตรงสีประมาณนี้ครับ คือทรงใดครับ ถ้าเป็นสีขาวๆอยู่นี่คือบ่ทันได้อายุครับ ถ้าเป็นรากบักนาวครับ แบบนี้โอเค ครับกะสองกิ่งครับ ตัดสองกิ่ง
ปลูกไว้ติดครัวจ้าพี่น้องเก็บกินง่าย
อ่านะครับ เวลากินกับข้าวกัน จัดไปเลยครับใกล้ๆนะครับ
จ้า
รากกำลังพอดีพองามครับ ครับเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆพี่น้อง ครับปลูกไว้ต้นเดียวครับแปดเก้าปีแล้วครับพี่น้อง กินต้นเดียวนี่แหละครับ เป็นบักนาวพันธุ์เกษตรครับ เป็นแบบบีบง่ายครับ บีบง่ายน้ำก็หอมครับ อ่านี่ครับพี่น้อง เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ลูกกะสิบ่คือบักนาวแป้นครับ แต่ว่ามันบีบง่ายครับ นี่ครับพี่น้อง พอได้กินได้ครับ ออกเรื่อยๆครับ ถ้าปลูกใส่ภาชนะนี่ออกลูกตลอดครับ นี่ครับน้อยๆก็มีนี่ครับ นี่ครับพอแต่เกิดก็มีนี่ครับ มีหลายรุ่นครับ เป็นดอกก็มี บักนาวที่ดีต้องเป็นแบบนี้ครับ ต้องมีหลายๆรุ่น จะได้กินตลอดเวลาครับ ติดดอกแล้วครับ กะกิ่งแบบนี้คือสมบูรณ์แล้วครับพี่น้อง ครับก็เป็นรายได้ครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมกับตอนไว้ข้างๆบ้านสิบกิ่ง อันใดพ่อตัดก็ตัดขายไปเรื่อยๆครับ นะครับคลิปนี้ผมมีอย่างไรครับ ตัดไปส่ง เอฟ ซี ที่เพิ่นสั่งมาครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า